การรักษาคนไข้ด้วยการฝังเข็มมีประโยชน์มีความเหมาะสมกลุ่มความเจ็บป่วยของระบบประสาทระบบประสาทเนี่ยขอแยกเป็นหลักๆเลยก็คือกลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองภาวะหลอดเลือดสมองตีบหรือตันหรือแตกเมื่อได้เอาศาสตร์ฝังเข็มเข้ามาเสริมกับศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบันคนไข้ฟื้นหายกลับมามีสภาพแข็งแรงเป็นปกติอย่างรวดเร็วอีกกลุ่มหนึ่งหลักๆก็คือกลุ่มโรคกระดูกและข้อและกล้ามเนื้อซึ่งเกิดจากการอักเสบต้องเป็นการอักเสบที่ไม่ใช่โรคติดเชื้อเป็นการอักเสบจากการบาดเจ็บจากการทำงานจากการเล่นกีฬาหรือจากความเสื่อมตามอายุอันนี้ช่วยได้มากๆนะคะ
ในส่วนของงานบริการฝังเข็มนะคะ คนไข้ในจะให้บริการในวันจันทร์พุธศุกร์กลุ่มโรคส่วนใหญ่ที่ให้บริการก็จะเป็นคนไข้โรคหลอดเลือดสมองนะคะ ในส่วนผู้ป่วยนอกที่คลินิกฝังเข็ม เราให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ในเวลาราชการ ในส่วนนอกเวลาราชการเราก็จะมีในวันจันทร์และวันพุธเวลา 16.00 ถึง 20.00 น.กลุ่มโรคที่เราให้บริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มโรคหลอดเลือดสมอง เวลามารับบริการที่เราถ้าเคยเป็นคนไข้ที่เคยนอนในโรงพยาบาลนะคะ เราก็จะมีระบบการนัดต่อเลย คนไข้ก็จะมาที่แผนกฝังเข็มได้เลย แต่ถ้าหากเป็นคนไข้ใหม่ที่เพิ่งมารับบริการ ก็จะแนะนำว่าให้พบแพทย์ที่แผนกผู้ป่วยนอกก่อนทุกครั้ง แล้วแพทย์ก็จะส่งมาฝังเข็มที่เรา เราก็จะทำการนัดให้ ในส่วนของการติดต่อโดยตรงกับแผนกฝังเข็ม เราก็จะมีเบอร์โทรให้ ซึ่งถ้ามานัดกับเราแล้ว เราก็จะมีบัตรนัดให้ตามมานะคะ